สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งในคาบเรียนวิชาภาษาไทยกับครูพิปราค่ะ สำหรับในวันนี้ครูได้นำสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องระดับภาษามาฝากนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ระดับภาษาคืออะไร ระดับภาษาคือความแตกต่างของภาษาทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน ซึ่งเราควรใช้ให้ถูกต้องเหมาะสม โดยพิจารณาตามโอกาสหรือกาลเทศะ พิจารณาจากความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เป็นผู้สื่อสารและเนื้อหาที่จะสื่อสารค่ะ โดยระดับของภาษานะคะจะแบ่งออกเป็น3ระดับด้วยกันค่ะ นั่นก็คือภาษาที่เป็นทางการ ภาษากึ่งทางการ และภาษาไม่เป็นทางการ หรือที่เราเรียกว่าภาษาปากนั่นเองค่ะ สำหรับระดับภาษาระดับแรกนะคะ นั่นก็คือภาษาระดับทางการค่ะ คือภาษาที่มีความเป็นระเบียบแบบแผน มีศัพท์เทคนิค หรือศัพท์วิชาการปะปนอยู่ มักจะใช้เขียนในตำราหรือติดต่อราชการค่ะ ตัวอย่างเช่น คำสรรพนามที่ใช้แทนตนเอง หรือที่เรียกว่าสรรพนามบุรุษที่1 ภาษาที่เป็นทางการมักจะใช้คำว่า กระผม ผม ดิฉัน ข้าพเจ้า ส่วนสรรพนามที่ใช้แทนผู้รับสาร หรือที่เรียกว่าสรรพนามบุรุษที่2 ภาษาทางการมักจะใช้คำว่า ท่าน ท่านทั้งหลาย เป็นต้นค่ะ ส่วนระดับภาษาระดับที่2นะคะ นั่นก็คือระดับภาษากึ่งทางการ คือภาษาที่ไม่เป็นทางการมากนัก จะมีคำศัพท์วิชาการเท่าที่จำเป็นเท่านั้น เป็นภาษาที่ยังคงความสุภาพ แต่ไม่ได้เคร่งครัดแบบภาษาเป็นทางการ บางครั้งเราอาจใช้ภาษาระดับสนทนามาปะปนอยู่ด้วยค่ะ ภาษากึ่งทางการมักจะใช้ในการติดต่อธุรกิจการงาน ใช้สื่อสารกับบุคคลที่เราไม่คุ้นเคย หรือใช้กับบุคคลที่มี คุณวุฒิหรือวัยวุฒิที่สูงกว่า หรืออาจจะใช้ในการบรรยาย การอภิปราย การประชุม การเขียนข่าว และการเขียนเรื่องสั้นเป็นต้นค่ะ ส่วนภาษาระดับที่3นะคะ นั่นก็คือภาษาที่ไม่เป็นทางการหรือภาษาปากนั่นเองค่ะ ภาษาที่ไม่เป็นทางการหรือภาษาปาก คือภาษาที่ไม่เคร่งครัดตามระเบียบแบบแผน เป็นภาษาที่ใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันค่ะ มักจะใช้สนทนาระหว่างคนที่คุ้นเคย ใช้ในสถานที่ที่เป็นส่วนตัว หรือใช้ในโอกาสที่ต้องการความสนุกสนานครื้นเครง หรือการทะเลาะวิวาท เป็นภาษาที่ อาจจะมีคำพูดที่เป็นคำแสลงหรือมีคำหยาบปะปนอยู่ โดยทั่วไปแล้วจะไม่นิยมใช้ในภาษาเขียนนะคะ ยกเว้นงานเขียนประเภท เรื่องสั้น นวนิยาย ภาษาข่าวในหนังสือพิมพ์ หรือการเขียนบทละครเป็นต้นค่ะ ต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างของคำในระดับภาษาต่างๆนะคะ นั่นก็คือคำที่ใช้ภาษาทางการ ภาษากึ่งทางการ ภาษาไม่เป็นทางการ เราจะมาดูว่าคำแต่ละคำใช้ต่างกันอย่างไรค่ะ คำแรกนะคะ ภาษาเป็นทางการ คำว่า บิดามารดา ในภาษากึ่งทางการนะคะ เราจะใช้คำว่า คุณพ่อคุณแม่ และในภาษาไม่เป็นทางการ เราจะใช้คำว่า พ่อแม่นะคะ ต่อมา คำที่เป็นภาษาทางการอย่างคำว่า ศีรษะ ในภาษากึ่งทางการนะคะ เราจะใช้คำว่าหัว และภาษาไม่เป็นทางการ เราจะใช้คำว่ากระบาลค่ะ ต่อมาคำว่า พูดเท็จ ในภาษาทางการเราใช้คำว่าพูดเท็จ ส่วนในภาษากึ่งทางการเราใช้คำว่าพูดปด และภาษาไม่เป็นทางการเราใช้คำว่าโกหกค่ะ ต่อมาคำว่า ถึงแก่กรรม ในภาษาทางการ และในภาษากึ่งทางการนะคะ เราจะใช้คำว่า ตาย เสียชีวิต หรือคำว่าสิ้นใจค่ะ ส่วนในภาษาไม่เป็นทางการ เราจะใช้คำว่าตายค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูกันในเรื่องภาษาพูดและภาษาเขียนค่ะ ซึ่งระดับภาษานะคะ หากเราพิจารณาในรูปแบบของการสื่อสาร เราสามารถแบ่งภาษาออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ นั่นก็คือภาษาพูดและภาษาเขียนค่ะ ภาษาพูดคืออะไร ภาษาพูดเป็นภาษาที่เรามักใช้สื่อสารทางวาจาในชีวิตประจำวัน มีความไม่เป็นทางการ จะมุ่งให้เกิดความเข้าใจอย่างรวดเร็วและเป็นกันเองค่ะ เราสามารถเลือกใช้ถ้อยคำได้หลายระดับ ขึ้นอยู่กับโอกาสที่พูด และฐานะของบุคคลที่เราสื่อสารด้วยค่ะ โดยระดับภาษานะคะที่จัดเป็นภาษาพูด ได้แก่ภาษาระดับสนทนาและภาษาระดับกันเองค่ะ ต่อมานะคะ ภาษาเขียน ภาษาเขียนคือภาษาที่เป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อใช้บันทึกไว้เป็นหลักฐาน สามารถนำมาอ้างอิงได้ โดยภาษาเขียนที่ใช้ในงานเอกสารที่เป็นทางการ เราจะใช้ภาษาที่เป็นมาตรฐานหรือภาษาที่เป็นทางการค่ะ โดยจะต้องยึดหลักการใช้หลักภาษาที่ถูกต้อง อ่านเข้าใจง่าย และไม่นำภาษาพูดมาปะปนค่ะ ระดับภาษาที่จัดเป็นภาษาเขียน ได้แก่ ภาษาระดับพิธีการ หรือภาษาทางการค่ะ ส่วนภาษาระดับกึ่งทางการ อาจจัดเป็นภาษาเขียนที่ไม่เคร่งครัดมากนัก จัดเป็นภาษาที่ค่อนข้างเป็นทางการ หรือใช้ในโอกาสสำคัญค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างภาษาพูดและภาษาเขียนค่ะ อย่างเช่นคำว่า เจ๋งในภาษาพูด ในภาษาเขียนจะใช้คำว่า เยี่ยมมาก คำว่าเวอร์ในภาษาพูด ในภาษาเขียนเราจะใช้คำว่า เกินควรหรือเกินกำหนดค่ะ ส่วนภาษาพูดคำว่าผัวเมีย ในภาษาเขียนเราจะใช้คำที่สุภาพมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือคำว่าสามีภรรยา คำว่าเลิศ ในภาษาพูด ในภาษาเขียนเราจะใช้คำว่าเลิศ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องระดับภาษาเป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้ก่อนจบคลิป ครูก็ขอฝากให้นักเรียนไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปถัดไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ